พาพี่ซับเดินออกกำลังกายยามเย็นครับ กับบรรยากาศนะคะ แดดอ่อนๆ
สวัสดีคุณแอมคนสวยนะคะ สวัสดีคุณตุ๊กจ๋านะคะ สวัสดีจ้านะคะ ถูถูถูแล้วแล้ว ถูถูถู อ้าวไม่ถูบ่อ่ะถู อ่ะถู ถูครับ
พาคุณซับมาถูตัว ถูถูถู
โอ้คันหู โอ้โอ้โอ้ถูไหม โอ้โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
ถูยังไงให้ลุ้นด้วยนี่ฮะ นั่นนะ
ย้อนนะย้อน เนี่ย
เอาย้อนดี
ย้อนทีลุ้นไปตลอดนะคะ เพราะด้วยความไม่ค่อยมีแรงเนาะย้อนแต่ละครั้งก็ลุ้นตลอดเลยนะคะ
ๆโอ้โอ้ ถูถูถู
ก็พาน้องเดินถูตัว
อ้าวไม่ถูบ่
คลายเส้นนะครับ
อ่ะถู อ่ะถู ถูครับ
บรรยากาศบ้านเราธรรมชาตินะคะสดใส
โอ้โอ้โอ้ถูไหม
ลมหนาวอ่อนๆ
โอ้โอ้ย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  ถูยังไงให้ลุ้นด้วยนี่ฮะ นั่นนะ เอาย้อนดีๆ โอ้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 
ถูซ้ายถูขวา ถูหน้าถูหลัง เอา ก้นมันจะหลุดไปนู่น
ส่งกำลังใจให้คนรอนะคะยามเย็นครับนะคะ ออกกำลังกายคลายเส้นนะคะ
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ขาจะได้ไม่ตึงนะคะ วันนี้มีแดดแล้วนะคะ มาตามพ่อมาแล้ว นั่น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 ไปทำอะไรของเขานั่น อย่าหุดไว้ดาไม้ฮุ เดินเบาๆบ่ไม้
เติมเติมเติม
ค่อยค่อยหลบก่อน ไปก่อนเลย ไปเลย ค่อยค่อยค่อย ค่อยไปเลยไปเลย โอ้เดินไม่ทันแล้วระวังหลุมด้วยนั่นน่ะหลุมน้ำน่ะ โอ้เขาเดินแบบไม่เบรกเลยแม่ควานก็โอ้ตาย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 วิ่งเดินทันโอ้ ดีใจมากแม่ควานเห็นน้องแข็งแรงนะคะเติมพลังให้ซับได้เด้อแม่จ๋าหลังจากถึงบ้านนะคะเพราะว่าผลไม้แม่ควานเหลือเต็มโต๊ะเลยตอนนี้รีบมากแม่ควานก็โอ้โอ้นี่หลุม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  รีบวิ่งนะคะวิ่งกับพี่คุณซับกันแม่โอ้ตาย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 หายใจไม่ทันเลย น้อยขวัญต้องอยู่ข้างหลังแล้ว อยู่ข้างหน้าไม่ได้นะคะ เฮ้ยไม่งั้นไม่ไหวไม่ไหวคุณแม่ โอ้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 เห็นไหมหลุมน้ำนั่นน่ะ เฮ้อ พาพี่คุณมาออกกำลังกายอ้าว อย่าพาวอย่าพาวแม่ไปก่อน
แล้วก็ได้เวลากลับแล้ว
ระวังหลุมนะ
มาหลบแดดให้ทรัพย์
พาพี่ขุนทรัพย์มาออกกำลังกายยามเย็น
ดื่มด่ำกับธรรมชาติ แล้วก็นั่งรอวนไปจ้า ไปทีนี้ก็กลับบ้านกันครับผม